สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่รีสอร์ทโฮมโฮมเอทจันครับ
โฮมแอทจันครับ Home at Chun resort
ครับ รีสอร์ทนี้อยู่ใกล้ทะเล่เอง
ที ที่ไหนนะที่หาดเจ้าหลาว
ใช่ครับ ทางเดินไปก็ใกล้มากเลยครับ แค่ห้าสิบ
ห้าสิบเมตรเนาะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ทะเลติดทะเลมากเลย
ไปทะเลแค่ห้าสิบเมตร
แค่ห้าสิบเมตรนอนแล้วด้านหน้าของรีสอร์ท
ส่วนตรงข้ามของเราก็คือตลาดครับ ก็จะไปประมาณสองร้อยเมตร
ค่ะด้านหน้าของรีสอร์ทก็จะมีตลาดสดให้เราไปซื้อของสั่งของอะไรมา
ประมาณ
มากินที่ที่พักเราได้เนาะ
ใช่ครับ
ไปเดิน
สะดวกสบายมาก
สะดวกสบายมากอ่าภูสามารถเดินลงไป เล่นทะน้ำทะเลได้เลย
ได้เลย
นะ
แล้วเขามีสระน้ำให้เล่นด้วย
มีสระน้ำให้เด็กๆเล่นด้วยเนาะ เราเข้าไปข้างในกัน
โอเค ไปเข้าไปด้านในกัน ตามเข้ามา
ตามผู้มา
ขออย่าวิ่ง
เดี๋ยวล้มนะดูสิว่าขวัญถืออะไร
ขอเล่นสีของเล่นสระ
ข้างล่างลูกจ๋าฝั่งนี้ นี่ ตอนนี้จะเป็นข้างใน บริเวณโรงแรม
อุ้ยนี่ไงสระน้ำ
ปูนี่มีมาโยกให้หนูเล่นด้วยนะ อยากเล่นเหรอเขาเอาของไปเก็บก่อนไหม มีมาโยก นี่ไง พี่ภู พี่ภูชอบไป ห้องแรกครับ สระว่ายน้ำ นี่ ตรงนี้หรือเปล่า ห้องนี้พี่ภู ถึงแล้วมีสระว่ายน้ำมีของเป็นของเด็กของผู้ใหญ่ภูครับห้องเราห้องนี้ตรงนี้ ขึ้นมาเลย ห้องนี้ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ตรงนี้นะพ่อ ภูหนึ่งจับภูจับฝั่งนี้
เอาเปิด
อู้ อ๋อพี่เข้ามา พี่เข้ามาปู ที่นอนให้เราจัดที่นอนให้เรา นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไง นะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำ โอ้ มีอ่าง ดูครับ ดูครับ
ไอ้ตลาดเนี่ยเขาเปิดให้กี่โมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ใครจะเล่น เล่นน้ำได้ ดูขวัญชอบใจมาเร็วเร็วเร็วไม่ต้องเต้นละ ต้องเต้นละ นี่นี่คือเราจะมาพักกันที่นี่สองคืน เขาเปิดแอร์ให้เรียบร้อยละ โอ้ยเจ็บชน
ไม่หิวนะ
อยู่น้ำค่ะ โอเคเลย
ตอนนี้เราจะไปเล่นน้ำที่ทะเลครับ แล้วผมก็จะมาบอกว่า
อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าโรงแรมของที่
รู้ว่าทาง ภู
ที่ภูพักอ่ะ
ใกล้ทะเลขนาดไหนครับ
ใช่ พี่ภูอยากให้รู้ว่า
ไปกัน
เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงใช่ไหมครับไปไปลูกจ๋า
ทางลัด
อ่าพี่ภูนำทางไปเลย อุ้ย ดูขวัญพร้อมมาก เดินตูดบิดไปนู่นละ สะดุดนะคะ นี่ แป๊บเดียวจริงๆค่ะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรถึงแล้วเห็นไหมคะ นี่ ที่พักของเราใกล้มาก ส่วนด้านหลังตรงด้านข้างฝั่งนี้เขาจะเป็น ที่ให้ให้มานั่งทานข้าวกันนะคะ มานั่งปิ้งย่างนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นของรีสอร์ท เป็นที่ของรีสอร์ท ขวัญโผจับมือน้อง กลัวกลัว เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ มีลานตรงนี้ให้มานั่งทานทำอาหารปิ้งย่างได้นะคะ ไม่มีใครรอแม่สักคนเลย โอ้ย ลูก
ปั่นไปเล่นกัน
พี่ภู ขวัญจองที่ละ โอ้ย เกิดอะไรขึ้น ทรายเข้าตา พี่ภูอยู่นู่น เห็นไหมคะ แป๊บเดียวจริงๆค่ะ พี่ภูไปนู่นละ บ๊ายบาย ขวัญชูมือหน่อย
เป็นไงคะที่หาดเป็นไงคะที่รีสอร์ทดูใกล้ชายหาดไหมคะ ใกล้
ใกล้มากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เดินมาแค่ห้าสิบ ห้าสิบเมตร ประมาณห้าสิบเมตร
ก็เจอ
สองนาทีก็ถึงเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว
ถ้าเกิดใครอยากมาสามารถไป
ก็มาเช็คมาได้นะคะที่อ่า
โฮม
Home at
เมด
Chun Resort นะคะ ที่หาดเจ้าหลาวเนาะ
จันรีสอร์ท
สามารถเช็คดูได้นะคะ
ใช่ครับ
เผื่อใครอยากมาเที่ยวเนาะ ราคาไม่แพงค่ะ
คืนละสองร้อย
คืนละสองพันลูกที่เราพัก
คืนละสองพัน
ราคาคืนละสองพันเนาะที่เราพัก ที่หาดเจ้าหลาวนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย